สวัสดีครับ งวดเมื่อกี้ครับ พี่สุธีครับ ผมได้คุยกับเราเนาะครั้งแรกคือศาลแม่ฮันนี่ แกก็ถูกเลข3ตัว แกฝันว่าแกได้จุดธูปไอ้936ไหม งวดก่อนครับแกถูกเลข395ตรงๆเลย งวดเมื่อกี้ครับ ผีน่ะมาบอกเลขแกเนาะคือมี936 6 6นี่นะ คือ663แต่เลขมันออก603แปลกมากเลยครับ ผีน่ะมาบอกเลข663แล้วก็636แต่เลขมันออก603แปลกแปลก ถามว่าถูกเลขไหม พี่อยู่ที่ครับแกไม่ได้ซื้อครับ แกซื้อแค่663แกไม่ได้ซื้อ603แต่งวดนี้ครับ ผีมาบอกเลขพี่สุธีนะครับฝันสั้นๆครับฝันสั้นๆแต่ได้ตัวเลขเลยครับ คือผีน่ะคือแกจำได้เลยว่า เป็นปู่เป็นย่าของพี่สุธีครับ แต่แกเสียชีวิตไปได้ประมาณสัก 30-40 ปีแหละ แล้วจู่ๆมาฝันเห็น ผีปู่ผีย่าครับมาบอกเลข ผีปู่น่ะบอกตัวหนึ่ง ผีย่าน่ะบอกตัวหนึ่ง ผีปู่น่ะบอกเลข3ตัวแต่ว่าผีย่าน่ะบอกเลข2ตัว ผีปู่อ่ะ มาเข้าฝัน บอกเลขพี่สุธีครับคือเลข874กับ870นี่คือผีปู่ ส่วนผีย่าครับมาบอกเลข71กับ41คือปู่กับย่าครับเป็นผัวเป็นเมียกันนี่แหละแต่ละกับมาเข้าฝันพี่สุธี ผมเลยถามว่าปู่กับย่าของพี่สุธีนี่คือแกมีชีวิตไหมคือแกเสียชีวิตไป ถ้าบอกถึงเนาะประมาณ30กว่าปีแล้วแหละ นานมากแล้ว ตอนเนี้ย พี่สุธีแกก็50พอดีครับ50นี่แหละ แกว่า แกน่ะเสียชีวิตไปนานมากแล้วตั้งแต่ลูกชายเพิ่นน่ะน้อยๆอยู่ครับตอนนี้ลูกชายเพิ่นน่ะ เกือบ30ล่ะ ผีปู่น่ะมาบอกเลข3ตัว คือเลข874กับ870ส่วนผีย่าน่ะมาบอกเลข71กับ41ผมก็เลยถามว่าเคยฝันเห็นเราบ่ ตั้งแต่เรา เสียมาเกือบ30ปี เคยฝันเห็นอยู่ตั้งแต่ ด้นๆอ่ะแต่ไม่เคยฝันเห็นแบบชัดๆบ่เคยฝันเห็นแบบแกมาบอกเลขแต่ครั้งนี้คือมาฝันเห็นแกมาบอกเลข แถมเถียงกันด้วยนะเถียงกันด้วย ผีปู่ก็บอกเลข3ตัวเถียงกันกับเมียเพิ่นเมียเพิ่นก็บอกเลข2ตัว ข่อยสิบอกเองข่อยสิบอกเองเพิ่นก็เถียงกันว่าเพิ่นก็เถียงกันเพื่ออีกคนนึงจะบอกใช่ไหมแต่สุดท้ายครับบอกเลขทั้ง2คนปู่บอกเลข3ตัวย่าบอกเลข2ตัวครับ ลองมึงครับ16มีนาคม67ครับแกฝันไม่ยาวนะครับฝันสั้นๆฝันว่าเห็นปู่กับย่าครับมาบอกเลข แค่นั้นเองครับ นี่คือความฝันของพี่สุธี <laughs> มีประมาณนี้ครับงวดเมื่อกี้ครับ แก บอกว่าแกซื้อเลข 963 936 นะ แกซื้อเลข 936 ครับ มันไม่ออก แต่งวดนี้ครับ พี่สุธีแกจะตามนะครับ 936 เนี่ย เพราะว่าแกฝันว่า แกเห็นเลขธูปมันลอยขึ้นน่ะ คือ 936 งวดนี้พี่สุธีครับ แกจะตาม 936 ด้วย แต่เลขความฝันนั่นคือ ผีปู่มาบอกเลข 874 กับ 870 ผีย่าน่ะมาบอกเลข 71 กับ 41 แต่ว่าเลขพี่สุธีแกจะตามก็คือเลข 936 ครับ นี่คือแกจะตามเลขงวดนี้ 16 มีนาคม 67 มีเท่านี้ครับ นี่คือเลขของพี่สุธี และกับมื้อนี้ครับ พี่สุธีครับ แกมีตัวเลขจาก พ่อของแกครับ คือตาที พี่สุธีแกชื่อจริงๆครับ คือสุธี ชื่อสุธี แต่ว่าพ่อของพี่สุธีคือชื่อที ผมขออนุญาตเรียกตาทีก็ได้ครับ เลขที่ว่าผมจะเล่านี่คือเป็นเลขคำนวณของพ่อเราครับ ของตาทีแหละ งวดเมื่อกี้ครับ แกก็คำนวณได้ 03 เป็นเลขบนนะ แกคำนวณได้ 03 ครับ เป็นเลขบน งวดนี้ พี่สุธีครับ แกก็เลยอยากเอาตัวเลขคำนวณของพ่อของแกครับ มาให้ทุกคนได้พิจารณา ถามว่าเป็นเลข มันเป็นเลขคนละอย่างนะครับ บ่แม่นว่ามันเป็นเลขด้วยกันไหน คือมันเป็นเลขคนละอย่าง หนึ่งเป็นเลขความฝันของพี่สุธี สองนี่คือเป็นเลขของพ่อพี่สุธี คือเป็นเลขคำนวณ แกก็เลยอยากเอามาให้เพื่อเปรียบเทียบ เพราะว่างวดเมื่อกี้เลขของแกเข้าเลขคำนวณคือ 03 เลขมันออก 603 พี่สุธีแกฝันได้ 663 มันใกล้เคียงกันครับ งวดนี้ พ่อแกคำนวณมาให้ แล้วพี่สุธีแกเอามาบอกผม เอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เปรียบเทียบก็ได้ครับ เลขของเราครับที่เราคำนวณมา และก็เราบอกให้ผมฟัง ทุกคนจะชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า แกตั้งใจอยากมาเล่าให้ฟัง มาบอกเฉยๆครับ แต่ถ้าหากว่างวดหน้าเข้าจะได้ตามครับ แต่ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่ว่าแกยังเอาตัวเลขมาแบ่งปัน คือเป็นเลขคำนวณของพ่อพี่สุธีครับ ที่แกได้มาครับ เน้นเลขบน เหมือนกันครับ คือเลข 600 601 705 905 นี่คือเลขคำนวณของ พ่อพี่สุธี ติดศูนย์ครับ งวดนี้คือติดศูนย์ ติดศูนย์ 601 600 705 905 แล้วก็วงกลมครับ อันนี้คือถ้าเป็นเลขล่าง แกบอกว่า 04 04 ผมก็เลยว่า พี่สุธีครับ เลขพ่อเล่าเนี่ย เราบอกว่าเลขบนเนี่ยติดศูนย์ เลขล่างยังมาศูนย์อีกอยู่บ่ครับ ผมว่าจั่งซี้ กะบ่ฮู้แล้ว งวดเมื่อกี้ยังออก 03 งวดนี้อาจจะออก 04 ก็ได้ ลาวบอก คือเลขคำนวณของพ่อพี่สุธีครับ แกบอกว่าเลขบนเนี่ย มีศูนย์ทุกตัวเลย ก็คือ 600 601 705 905 แต่ล่างครับคือ 04 ตัวเดียวครับคือ 04 ผมก็เลยว่า มันกะบ่คือกับของพี่ ความฝันพี่ได้ละผมว่า ความฝันของพี่สุธีครับ มันก็ยังมี 4 นะครับ ก็คือ 41 แล้วก็มี 74 เนาะครับเนาะ มันก็ยังมี 74 ก็ยังติด 4 เหมือนกันครับ กะบ่แน่ครับ เอาไว้เปรียบเทียบก็ได้เนาะ ตามว่าเลขมันเข้างวดหน้าจะได้ตามให้ครับ แต่ถ้าเลขไม่เข้า กะบ่เป็นหยังครับ บ่ว่าจะเป็นเลขความฝันของพี่สุธี หรือเป็นเลขคำนวณของตาที ก็ไม่ว่ากันครับ เพื่อเลขมันจะมาหางใดหางหนึ่ง แต่แกก็ยังอุตส่าห์เอาแนวทางมาให้ทุกคนได้พิจารณาครับ ผมก็ไม่รู้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือครับ ก็คือแกเอามาให้ไว้เป็นทางเลือกนะครับเนาะ งวดเมื่อกี้ครับ แกก็คำนวณได้ 03 มันก็ออก 603 งวดก่อนๆ แกก็ถูกบ้างจังซี้นะครับ แกก็เลยอยากเอามาเล่าให้ฟัง เผื่อเป็นเลขที่เราชอบ ผมขออนุญาตทวนเลขอีกหนึ่งรอบครับ เลขความฝันของพี่สุธีครับก็คือ 874 870 71 กับ 41 นี่คือตัวเลข 16 มีนาคม 67 ครับ ขอให้ทุกคนได้โชคดีกันมาครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ เผื่ออาจจะได้รางวัลใหญ่ ขอให้ทุกคนครับ มันๆ รางวัลที่ 1